สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แจ้งมาแล้วทักทายกันกับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาป่าบ้านโพนทรายเด้อครับ อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ไปลุ้นกับยายอาจเบิ่งว่าสิหมานบ่มื้อนี้ครับ มารอหาเห็ดปวก เห็นแนวอื่นบ่เห็นเลยครับ จากแจ้งมาล่ะ ครับหลังจากแจ้งออกมาแล้วก็มาพ้อหมู่ที่สองแล้วล่ะครับนี่ แต่ดอกเพิ่นน้อยหน่อยครับ <laughs> ดอกน้อยๆแห้งๆ แล้วก็ออกห่างๆเห็ดป่านี่เป็นจั่งใดรอบนี้นะครับ ได้เวลางัดแล้วหมู่ที่สอง งัดกับยายอาจเลยครับ
ไปจ้า
ย่างจนแจ้งจังพ้อพี่น้อง 6 โมงเช้าแล้วครับ แต่ยังได้ใช้ไฟอยู่
ยังมืดอยู่เนาะ จังโผล่พี่น้อง
ดอกเห็ดเพิ่นอยากเหี่ยวเด้อครับ นี่เพิ่นออกแต่หมู่บ้าน
เป็นแห้งๆแล้วเนาะ
แห้งๆเอาครับ ดอกเห็ด
ตามมาเสาจึงจะเห็นหน้ากันเนาะพี่น้อง ดอกออกเป็นกระจายเลย ออกห่างๆจ้า
ออกเป็นหมู่ห่างๆคือเก่าครับ
ป่าใดกับป่านั่นเนาะ ออกกระจาย ออกบ่เป็นหมู่
ออกห่างแฮงพี่น้อง บรรยากาศทางนอกแจ้งแล้ว แต่ทางในได้ใช้ไฟครับในป่า <laughs> หัวกระสุนสี่ครับ ทางนี้หัวกระสุน เห็ดบ่เป็นหมู่ครับ ห่าง ออกห่างๆ ทั้งสองกำลังงามๆครับ เพิ่นขาน้อยแต่ขายาวอยู่ครับ
ดอกบานดอกหนึ่ง
ดอกนี้งามๆครับ นี่ครับ ขาเพิ่นยาวดีอยู่ครับ บ่พอหมู่ใหญ่ๆเข้าลาก พอแต่ห่างๆครับ นี่เป็นดอกแต่เมื่อวานละบานนะ ถ้ามันถืกฝนก็เอาบ่ได้แล้วครับนี่ ดอกเพิ่นก็น้อยครับ ดอกน้อยขาจ่อย ขาน้อยแต่ยาว ย้ายออกห่างๆคือเก่าแล้วครับนี่
บ่ใหญ่ ดอกบ่ใหญ่คือป่าแถวบ้าน
ใส่บาน
ไป
ดอกน้อยๆขาจ่อยๆ จุ่มนี้หลายดอกอยู่ครับ ยังมีดอกงามอยู่ครับ ฮากเพิ่นยาวครับ เห็ดขี้ดินทราย เห็ดออกบ่เป็นหมู่ใหญ่เลยพี่น้อง ยายห่างพู้น ยายไปพู้นปันหางวาวเลย ดอกละสี่ห้าดอก ดูครับทั้งพู้น ดอกเห็ดสู้ดอกเห็ดขี้ดินแดงบ่ได้เลยครับ ดินทราย
หัวหลุด
ล้มมาแล้ว นี่เขาก็เรียกเห็ดปวก
คือเห็ดบ่พอน้ำ
เพิ่นหลายไปพุ่นครับ นี่สามครับ จุ่ม 10 กว่าอยู่ครับ จุ่มนี้ก็เกือบ 10 ครับ ถืกฝนเอาบ่ได้ดอกเห็ดรุ่นนี้
<laughs> น้อยแฮงเนาะ
ดีแต่ฝนบ่ตกห้ำครับ
เพิ่นออกจนสิวายแล้ว
ใส่นี่งามอยู่ครับ ใส่นี่คืออยู่ นี่งามอยู่ ดอกใหญ่ จุ่มนี้ห้าหกดอกครับ มีเห็ดแดงงามๆ ครับ สองดอกครับหม่อง เอาขึ้นใหม่เพิ่นครับดอกหนึ่ง กำลังงามๆ ครับ พู้นดอกหนึ่งครับ สรุปผลงานของเรามื้อนี้พี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะป่าโพนทราย อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ หมู่บ่ใหญ่ห่างๆ แต่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ แต่เกือบเต็มตาอยู่ นี่ก็แกงครับ เห็ดเพิ่นออกห่างเด้อพี่น้อง นี่ก็ถือว่าหมู่ปลายแล้วล่ะครับ นี่ดอกมันบาน บ่พ้อตูมเพิ่นเลย พ้อสองสามตูม ถือว่าเห็ด คิดว่าวายคักๆ ล่ะครับ นี่มื้อนี้ตาเพ็งกับยายอาจยังถือว่าโชคดีอยู่ครับ มาย่างเลาะพอได้เก็บอยู่ ยังถือว่าหมานอยู่ครับ มาบ่เสียเที่ยว เมื่อยแล้วครับ เดี๋ยวพาพี่น้องกลับบ้านล่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการรับชมช่องตาเพ็งสายเลาะมาตลอด เป็นกำลังใจตาเพ็งกับยายอาจมาตลอดครับ มื้อนี้ก็มาอีกมื้อหนึ่ง มื้อนี้ก็มีแต่เห็ดปวกล่ะครับ แต่มื้อนี้เห็ดปวกป่านี่เพิ่นดอกบ่ใหญ่เด้อครับ
ดอกบ่ใหญ่คือแถวบ้านเนาะ
ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า ยายอาจเมื่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้ ย่างเป็นย่างเลย จั่งพ้อ
ยังดีได้เก็บได้เล็มอยู่เนาะครับ
ยังดีได้เก็บ ได้แกงอยู่
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
จ้า
ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม สวัสดีครับ
กลับบ้านแล้วค่ะ